อากาเซ่เตรียมนิ้วรอให้ดี ผังที่นั่งงานแฟนมิทติ้งมาร์คต้วนออกแล้ว ตาลุกวาวกันไปเลยสิคะ เมื่อผังที่นั่งงาน Pull Up มาร์คต้วน Fan Meeting in Thailand แฟนมิทติ้งเดี่ยวครั้งแรกของศิลปินหนุ่มมาร์คต้วนหรือมาร์ค GOT seven ถูกเผยออกมาให้เหล่าบรรดาแฟนคลับชาวอากาเซ่ได้เห็นกันแล้วเหล่าอากาเซ่เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเก็บทุกความประทับใจได้ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี งานนี้ผู้จัดเขารับประกันความฟินแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะคะ เริ่มจำหน่ายบัตรในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้แล้ว อย่าลืมดูเงินในกระเป๋าและเลือกโซนที่นั่งที่เราไว้ พร้อมพกแต้มบุญเพื่อกดบัตรให้ดีแล้วไปเจอมาร์คด้วยกันนะโอโอทางผู้จัดฝากแอดมาบอกอากาเซ่ทุกคนที่จะไปงานด้วยว่า ที่นั่งจะถูกจัดเป็นแบบ สอง ที่นั่งเว้น หนึ่ง ที่นั่งและเว้นระยะตามข้อกำหนดของภาครัฐ และผู้เข้าร่วมชมการแสดงทุกคนจะต้องเข้ารับการตรวจ เอ ที เค หน้างาน และแสดงผลเป็นลบก่อนเข้าชมการแสดงด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ